ร้อนแรงไม่ไหวโมอมีนาใส่เดรสยาวซีทรูมาสวัสดีเดือนแห่งความรัก ยังไม่ทันเข้าหน้าร้อนสำหรับนักแสดงสาว โมอมีนาก็ทำหน้าโซเชียลร้อนขึ้นมาทันตา เมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพรูปสวัสดีเดือนแห่งความรัก เริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็สาดความเซ็กซี่ขึ้นมาเลย หลังจากที่ได้ส่องอินสตาแกรมล่าสุดของโมอมีนาที่ออกมาโพสต์รูปสวยๆพร้อมกับแคปชั่นว่าสวัสดีเดือนแห่งความรัก 01.02.2566 #โมอมีนายูทูบ #โมอมีนาChannel #โมอมีนา #โมอมีนา #โมอมีนาพินิจอย่าลืมนะ planner มีจำนวนจำกัดนะคะ เรียกว่าแต่ละช็อตทำเอาสะดุดสายตาหนุ่มๆทันทีทั้งสายตาของโมอมีนาและความเซ็กซี่แม้จะใส่ชุดเดรสยาว แต่ก็ปิดความเซ็กซี่ไม่มิดจริงๆ โดยเฉพาะช็อตหันหลัง โชว์บั้นท้ายเด้ง ชุดซีทรูที่โมใส่ มันว้าววิวจริงๆ ขอบคุณภาพโมอมีนาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ